ผมมักโทรที
ยังไม่อ่านเลยเฮีย มา โอเคครับ สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ แก๊งสีใจเกเรชา นะครับ คือพูดอะไรวะเนี่ยอ่ะ
โทษที
วันนี้ครับหนวดขาวใจเกเรครับ
ลองก่อนได้
จะมา เล่น The Mimic Chapter หนึ่งนะครับ ซึ่งผมเป็นคนที่กลัวผีมากๆเลยนะครับผม ผมก็มากับเพื่อนนะ ทั้งสามคน โอเค มีมาวินแล้วก็ลิเวอร์พูลแล้วก็มิกกี้นะครับผม เอ้ยไม่ไม่ใช่ลิเวอร์พูลดิวะ โอเค มามามา เหี้ยกลัวผีว่ะ โอเค มามามา กดกดตรงไหนวะ
เดี๋ยว
มาวินสร้าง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 
เออก็เพจก็ก็กดกดไอ้คำว่าจอยนะเดี๋ยวหาหาคำมาวินทีวีก็จอยแล้วนะ
กดตรงไหนวะ
เอานี่ไง
มา
ใช่สิเอาเอ้ย
ไปไปไปเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้เหี้ย
ยี่ลิเวอร์พูลกดคำว่าเพจแล้วก็จอย
เฮ้ยมันมี easy ไหมอะกูขอเอา easy ได้เปล่า
ยี่อันนี้ easy มัน easy เอาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนึงกดตรงไหนวะกดตรงไหนวะ
เอา normal เนี่ยเอา normal โอ้ยเหี้ยเริ่มแล้ว
ไปเลยเว้ยต้อง
ชิปหลุด
ใจเย็น
โอเคครับผม
กูเข้าเกมมากูมองแต่ท้องฟ้า
โอเค Shift หรือ แอลทู
ตกเลย
to run นะครับ โอเค
การเริ่มครับ
มันต้องของ เลย
The game control fanning light and jump scare โอเคไอ้เฮียเกมนี้แม่งมี jump scare ด้วย อุ้ยใครเดินน่ะ
กูใส่กระเป๋า
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้เฮียใครเดินนู่นน่ะ
เฮ้ย
โอ้เพื่อนกู
เดี๋ยวนึงเดี๋ยวนึงหน้า
พี่เหรอ
ไอ้เฮียเพื่อนกูไอ้สัตว์
หน้าจอหน้าจอ
ไปไหนต่อวะ ไอ้เหี้ยช่วยนำก่อนเลยพวกมึง
ใครก็ไม่รู้กูเห็นใครก็ไม่รู้
พวกมึงนำเลยไอ้สัตว์
ไม่ไม่ไม่
กูน้ำอยู่แบบมาดิ
เออเออตามมิกไปตามมิกไปไอ้เหี้ยกูผี
วิ่งไงวะกูวิ่งวิ่งไม่เป็นนะ
เอพีป่ะ
มึงกดมึงมึงเล่นในไหนมึงเล่นในโทรศัพท์มึงกดได้ไหมมันมีรูปคนวิ่งอ่ะ
ชิป ชิปวิ่งชิปวิ่ง
มึงมึงกด shift มึงกด shift ถ้ามึงเล่นในคอมมึงกด
อ๋อโอเค
shift เว้ยเออ
โอเค กูเล่นกูเล่นกูเล่นครั้งแรกไงกูเล่นเลย
หนวดขาวลุยเองไอ้สัส
จะดิ้ง เดี๋ยวดิ้ง
ไอ้ทุกคนทุกคนทำเหมือนหน่วยสว่างเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอ่ะเชี่ยมันเปิดไอ้เหี้ย
เอฟ บี ไอ open up อุ้ยเหี้ยเลือด
เฮ้ย
ตามเดินตามรอยเมนไปนะครับทุกคน
ไอ้สัส โอ้ยลอยเดินตามรอยเมน
เฮ้ยรอยเมนไม่ก็คือรอย เลือด น่ากลัวเว้ย
เหี้ย
ไอ้ไอ้ไอ้
Hey guys Hey guys
ไอ้ไอ้ ไอ้ไม่
ยังไม่มีผีใช่อุ้ยเหี้ยอะไรมืดวะโอ้
มันมันมีมันมี jump scare ใช่ไหม
ตาม รอยเมนไปนะครับทุกคน
ไอ้เหี้ยมี jump scare ด้วยเหี้ย
อีรอบ จะไม่ชอบชอบแกหรอก เชี่ยแม่ง
ไอ้เหี้ย
เอ้ยมันเนี่ยมันมันเชื่อใจได้จริงเหรอ
กูหลุดไปเลยทั้ง
นะ
ไอ้อะไรอ่ะไม่ใช่กูเห็นอะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
แล้ว
มาวินมึงนำสิไอ้สัตว์มึงเล่นคนเดียวอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
ใครนำเนี่ยเอากูนำเฉยเลยว่าแต่ฟัง
นำดินำดิ
ตัวสมมติ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยรักษาระยะห่างไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
แล้วไอ้กูคน
อยู่ข้างหลัง
ไม่ได้รับให้รักษาระยะห่าง
เฮ้ย
ไอ้แก
ตามพวกกูไม่ทัน
เออ
เออไอ้วิ่งเลย
เออ
แกแก
ไก่จังวะ
อ้าว
ใจเย็นอาเวียนกูตกใจกูตกใจกูใจเย็น
เฮ้ยมึงอย่ามึงทิ้งกูดิเฮ้ยใจเย็น
ตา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 ก็กลัวเนี่ยเออตาก็กลัว
เฮ้ยเก็บกุญแจก่อน
ตาก็กลัว
ประตูเป็นการเปิดประตูนะคะไอ้ที่ประตูเป็นการเปิด
อันนี้ได้กุญแจมาแล้วนะครับกุญแจ
อ้ำพวกมึงอยู่ไหนกันหมดแล้ววะเฮ้ย
อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
เอ้า หายไปแล้วคนนึงวะ
นี่ไงไอสัตว์เอ้า
เอาดิกูอยู่
เพื่อนกูหาย
นี่ไงเหี้ยมึงเห็นกูไหมมึงเห็นเงาไหม
มึงมาเร็วมึงมาเร็ว
มึงทิ้งกูทำไม
เร็วดิสัตว์
เออ
มึงทิ้งกูทำไม ทำไมต่อ
ยังไงต่อมามาวิน
เดินกลับ
เอามาวินมันอยู่ไหนอะ
ไปแล้วกูไม่บอกแล้วกูไปแล้ว
เอาอยู่นู่น
ดูเดี๋ยวอยู่ประตู
เฮ้ยเหี้ยอย่าเพิ่งดิกูสัตว์
ไปแล้ว
พี่กูตัว
เฮ้ยเหี้ย
เอ๊
เอาเจ๊
เอ๊
เออเอาตัวตัว
เฮ้ยเหี้ย
สาวเจ๊ที่กูตกใจ
ใจ
เออ
เลยตรงนู้นเลย
ไปไหนต่อวะ
ต้นไม้อะไรวะเนี่ย
ประตูซ้ายประตูซ้าย
เอ่อถ้าจำได้น่าจะให้เปิดประตูสักอันนะมั้ง
ต้นไม้ละรอดิ
เฮ้ยทำไมมันมืดแล้ววะ
มันมืดอยู่เลย
สว่าง
เราเราไม่ได้มาตอนเช้าตรงไหนปุ๊บ
จิ๊บจิ๊บจิ๊บโอ้
ตู
ประตูล็อกว่ะ
ตุ
อุ้ยเฮีย
เอาเทีย
เอา
มาดิ
ตกใจแม่ง
เป็น โอ้ต้นสกุระ
นะ ฟังนะ
เอา
โอ
แถวนี้มี jump scare นะ
้ มีผีไหมอ่ะ
jump scare นะ
ตรงไหน
ผี jump scare นะ
ไอ้ตัวข้างหลังมึง
เฮ้ย
มันสวยมาก
ตรงนี้เข้าไปตรงนี้เข้าไปตรงนี้เข้าไปตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยคน ยืดอ่ะมันยืดอ่ะ
โอ้ยมันยืดขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห
ในขณะที่พวกมึงกำลังไหว้อะไรมาข้างหลังอะอะไรข้างหลังอะ
เฮีย เฮียเฮ้ยเฮียอะไรมาข้างหลังกูเฮ้ยมาวินไปไหนอะ
กำลังหมุนจอยมาครับ
เฮ้ยนี่ไงไอ้เฮียกูจำได้ตรงนี้มีผี
นี่
อยู่ไหนวะ ไม่จะมีเลยโอ้พูดมั่วโอ้ยกะ
มันจะมีผีวิ่งไล่ไอ้เฮีย
เดินถอยกูเดินถอยหลังมา
ประตูนี้
ต้องเท้า
ไอ้เฮียอันนี้แหละมีผี
เท้า
ลายไทยอัมปีกูพวกมึงเลือกเลยขวาลายไทยอัมปี
ไอ้สาย
ไอ้เฮียกูจำได้ทางขวามึงมีผีไอ้เฮีย
กูไปอัมปี
กูไม่ไปอ่ะเฮียกูไม่ไปอ่ะกูลงละ
เอา
เดี๋ยวมึง
มึงนำสิเฮ้ย
มึงลงไปก่อน
มึงก็ลงไปก่อนดิ
ลงไปก่อนดิ เอ้ยพี่กูตามกูแล้ว
เออกูตามไปแล้ว
เออกุญแจอยู่อีกห้องนึงเว้ยกุญแจอยู่อีกห้องนึงเว้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมันมีห้องผีไอ้สัตว์
ห้องผีมันอยู่ตรงไหนล่ะ
เออแต่กุญแจต้อง
ห้องผีอยู่นู่น
มันไม่มีผีหรอกพวกมึงคิดไปเองไอ้สัตว์เอ้ยไม่มีหรอกเออ
ทำไมกูกล้ากูกล้ามาที่แบลกุญแจในขณะที่เรากำลังรออย่าง
มึงไปดิ <laughs> มึงไปเอากุญแจ
มึงเข้าไปมึงเข้าไป
มึงไปเอากุญแจ
เออ
ไป
ไปพร้อมกัน
อืม
อ่า
เหี้ย
เออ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 
เฮ้ยเหี้ย
เออ
ผีเหี้ย เหี้ยผีเหี้ยผี
กูไม่อยู่แล้ว
กูไม่อยู่กูไม่อยู่เปิดดีสัตว์
ไปแล้ว
เดี๋ยวกูติดบั๊กไอ้สัตว์ติดบั๊กเดิน เอานี่ เมื่อกี้มึงหัน
เฮีย เฮียอะไรวะเนี่ย
ไปเดินตามทางเดินไป
เมื่อกี้มันหันไปเจอพอดี
ไอสัตว์ผีแม่งแบบเต้นตึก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 
ขนาดดูมึงเป็นตึกอยู่ข้างหน้าด้วยอ่ะ
จบคอ
กูเห็นแล้ว
แม่ง dance อะแม่ง dance ไอ้เหี้ยผีแม่ง dance
มึงรู้จักมหาวิทยาลัยผนึกมารเปล่า
ไอ้ นี่นี่ไอ้เราวิ่งไปอะไรนิ่งๆเลยมัน
อาณาเขตตรงนั้น
เออ
มีผีปะเนี่ยไอต่อไปเนี่ย
ก็ต้องตายนะ
ก็นี่ข้างหน้ามึงไม่เห็นเลย
ข้างหน้าเนี่ยผีเนี่ย
ใช่เหรอไอ้เหี้ยเนี่ยมันผีนี่ว่ะ
ต่อยกับกูมาต่อยกับกูมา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 ต่อยกู
เฮ้ยเฮ้ยตัวสีแดงไอ้เหี้ย
คามุยอ่ะผีคามุยอ่ะ
ครับอุ้ย
เฮ้ยเหี้ยมันร้อง
เขาดีใจเขาดีใจเขาเขาลง มาเดี๋ยว
เหี้ย มึงนำกูไปสิ
หมดแล้วครับเดี๋ยวไปแล้ว
หายไปไหนแล้ววะ
ขอร้องมึงอย่า jump scare กูนะ
อยู่ที่
มึงอย่า jump scare กูนะ อย่า jump scare กูนะ
ตามหลังไอ้มา วินตามหลังไอ้มาวินนี่แหละ
ตามหลังมึงด้วยเออมึงอย่างนี้กูสิ
ตามหลังพวกมึง
เฮ้ยกูจำได้ไอ้สัตว์ไอ้เมืองเหี้ยอะไรวะเอ้าแล้วกูมาเมืองเฉยเลย
เรียน
เมื่อกี้กูยังอยู่โรงเรียนอยู่เลยว่ะ
เดี๋ยวมาวินมาวินมา มึง
ไอ้
มาด้วย
ไอ้เหี้ยกูจำได้แม่งมี jump scare ไอ้เหี้ยเหี้ย
จำหน้าแกตรงไหน
มันมี jump scare ตรงสะพานไอ้เหี้ยเดินไปโง่ๆแล้วมันจะเจอเลยไอ้สัตว์อู้
ตรงไหนอีกอะ แล้ว เดี๋ยว
ไอ้พวกมึงเตรียมใจมึงก็ตกใจเหมือนกันแหละ
มึงไม่ได้หรอ
แม่แม่งทำมาหลอนชิบหาย
อืม
ไปไปไป
ต้องฟังด้วยนะประเด็นอ่ะ
ตรงสะพานตรงที่สะพานอยู่สะพานแล้วไปตกใจเฮ้ย
เหี้ย เออ
สะพานข้างหน้านี่
เหี้ยกูปิดเสียงเกมแล้วปะ
ไป
ปิดเสียงเกมแล้วปะ
เดี๋ยว
พวกมึงอย่าทิ้งข้ามนะ
เฮ้ยกูลดหูฟังก่อน กูลดเสียงหูฟังครับ
ปิดไม่หนุกเฮ้ยไปปิดมาไม่หนุก
เฮ้ยเหี้ย แม่งเอ้ย กูยังไม่ทำใจเลยเย็ดแม่ ไอ้เหี้ยกูจำไอ้เหี้ยอันตรงนี้มันมีผีวิ่งไล่ไม่ใช่หรอ
กูไอป่ะหนึ่ง
เออ
กูไอ
เออ
น้ำตากูไหล
ลากเอาวินไปซ้าย
น้ำตากูแตก
ถ้าที่จำได้ ทางออกอยู่ทางขวามั้งอันนี้คือเราต้องไปเอากุญแจก่อนซึ่งกูกูจำทางไม่ค่อยได้เฮียใคร
ดีนะมันไม่มีเสียง
โอ้พี่มิกนำนะครับตอนนี้นะพี่มิกนำนะฮะโอ้โหไอ้คุณกากบาท
ไม่นำแล้วครับไม่นำแล้วครับไป
เนี่ย
นำสิ
กูรอ
<laughs> มึงนำสิ
กูอยู่กับบุรุษ กูรออยู่กับบุรุษใจเกเรอยู่
จอจอซูมหรือหรือจอจอมันยืดนะฮะที่ผมชอบเรียกแบบนี้คือว่าผีไล่คุณอยู่ สัตว์กูตกใจตัวมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเอ็มมาคานก่อน
แกครับพี่ เรื่อง
หนวดขาวหนวดขาวใจเกเร
ส่วนเขาใจเกเรมึงแพ้มึงแพ้มึง แพ้
ตามมาวินไปแป๊บ
ครับพี่ผีมาแล้ว
ไอ้มึงมึงอย่ามึงอย่ามึงอย่าทิ้งกูดิอย่าทิ้งกูดิ ไปไปไป
อุ้ยกูเจอรอยผีเหี้ย
ไหนอะ
เออมาวินไปไหนวะ
ตามมา ตามเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้ากูไม่เอาได้เหี้ยอยู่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 
ใจไอ้พวกไอ้พวก
ไปแล้วก็เลี้ยวขวา
ก็เล่นเกมผีไง
เดี๋ยวทำไมมันมืดจังวะ มืดจอมันมืด
อีทุกคน กี้กูเห็นตัวเหี้ยแล้วขาวๆผ่านไม่รู้
เมื่อกี้กูตกใจมาวินเนี่ยสัตว์เอ้ย
ไอ้นี่ แต่สักคนไอ้เหี้ยสักคนสักคน
มาวิน มาวินมาวินมาวินต้องนำแล้ว
กูเจอเขาวงกตอ่ะ
ไปกันดิ
ไอ้ตัวมึงอยู่ไหนนั่นเนี่ยตัวมึงอยู่ไหนแล้ว
ไม่รู้ว่าหลงอ่ะ
ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งไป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 มึงอยู่ตรงนี้ก่อน
ผีรอยเหี้ยอะไร
มาครับหนวดขาวผู้กล้า
แกผีตายตาย อ้าวกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
<laughs>
บอกมันรู้ บอกไปบอกไป
เฮ้ยเจอผี อะไรวะ เอาผีหลอกกูแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก็ warp มาเดี๋ยวพวกมึงก็ warp มา
เอา
อ่ะกูค้างแล้ว
ผีหลอกกูแล้วเอา
เริ่ม chapter หนึ่งที่สอง
เอา
อ๋อเป็น
chap chapter หนึ่งสอง
ไอ้ตัวมึงอยู่ไหน
เอาไม่กูโดนผีหลอกกูโดนผีหลอกแล้วอันนั้นเลย
ไงมึงตายไง
ไม่
โอ้เซนเซอร์ครับเซนเซอร์
มึงตาย ออกไง
โอ้
มันเคยด่าไปดิ
แก
ตัวเซนเซอร์คำหยาบเลยนะเฮ้ยแต่ละคำเนี่ย
ผมครับ
ครับ
เดี๋ยวเซนเซอร์นะ มาหมดอ่ะ
โดนเมื่อกี้กูโดน
ตรงนี้ไม่มีอะไรตรงนี้ไม่มีอะไร
<coughs>
ไม่มีอะไร
อืมพูดสุภาพ
มีผีปะ
ไม่มีใช่ไหม
อยู่ในพุ่ม
เออกูอยู่ในนี้แหละกูไม่ไปแล้ว
แบบเหี้ย
<laughs> กูไม่ไปแล้ว
มันไม่ warp นะด่านสอง
กูอยู่ในนี้แหละ
เฮ้ย
ไม่ warp นะ
มาวินมาวินอยู่ไหนมาวินมึงอยู่ไหนแล้ว
เอ้ามาวินไปไหนอะ
ไหน
มึงอยู่
ไต่เขา
ไต่เพื่อ
เห็น
ไต่ด้วย <laughs> กูไต่ด้วย
ไม่รู้
กูไม่อยากเจอผี
กูใส่ไป
ไต่เพื่ออะไรวะผีมันจะอยู่ข้างล่างเหรอ
ก็วินไต่
ดูดิกูกูเดาเอานะ
มึงเคยเล่นแล้วไม่ใช่เหรอ
ตามมาวิน
นี่มันไม่หลอนหรอกมันจะไปหลอนตรงชาวบ้าน
มีกี่ chapter ที่แบบ
ชาวบ้านไอ้เหี้ยชาวบ้านเนี่ย
ทำไมว่าชาวบ้านเป็นไร
มันมีกี่ chapter
ไม่ spoil
มัน
spoil
โน่นดิฉัน
มันจะกลายเป็นอสูร
กดขีดสั่งเติม
ใช่ แล้วมันก็ขยับกิน
โอ้
เฮ้ย เมียว
เป็น chapter เอาเกมแล้ว
เฮ้ยใครอะ
เมียว เมียว
เอาตัวหายไปแล้ว
ก็ไปเขาแก้ดิเขตไอ้ไอ้ดิเขต
มาสไลเดอร์ปะ
ใหญ่ตัว
มาสไลเดอร์แปลงร่างมาหยุดวายร้ายใช่อุ้ยถึงหมู่บ้านแล้วเออ
มากเลยแม่
เอ talk to farmer talk to farmer
Talk to farmer
คุยกับ
แล้ว farmer อยู่ไหน
คนทำ
เจอนี่กูเจอแล้วกูเจอ
เจ๊
farmer แล้วกูเจอ farmer แล้ว
โอเคครับทุกคนเฮ้ย
farmer
ผีแม่งเอ้ยเอ้ยนี่ไงนี่ไง
ต้องเข้าไปคุยต้องเข้าไปคุย ของของ
เดี๋ยวทุกคนเข้ามาในบ้านไม่ต้องคุยเว้ยมันเสียเวลาไอเวฟเข้ามา
<coughs> เอากูเข้าไปแล้วอะเฮ้ยกูคุยไปแล้วเฮ้ยอย่าพึ่ง
ขึ้นมาด้านบนนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวรอกูก่อนไอ้มิก ไอ้เหี้ย
เห็นไหมเราก็ได้กุญแจแล้วนะครับทุกคนจำไว้นะสูตรเลยนี่คือไม่ต้องคุยกับ farmer ไม่ต้องไม่ต้องคุยกับมันช่างหัวแม่งมัน
เอากุญแจก็ได้หรอก
ไอตัวไอตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอากุญแจก่อน
กุญแจนะครับคุณทัว
กุญแจอยู่ไหนอะ
ทิ้งทัวทิ้งทัวทิ้งทิ้งทัวทิ้งทัว
เออเหี้ยกูไม่ไปแล้วเหี้ยกูตามพวกมึงนี่แหละ
เออเอามันอยู่ข้างบนนะเพื่อน
เฮ้ยพากูไปเอาก่อนเวฟ
ซ้ายซ้ายอัพปีขวาซ้ายซ้ายอัพปี
มาแล้วใส่ปีเรื่อง
มาเลยใจตี
แม่งตอนนั้นกูเจอตอนนั้นผีหลอกกูยัดแม่แล้วเพื่อนแม่งไปกูหมดแล้วไปซ้ายซ้ายไปซ้ายปะ
นี่คือด่านนี้
เชี่ยอะไรเนี่ยทางไหนเนี่ยสัตว์แล้วกูไม่มีกุญแจเฮ้ยมาเอากุญแจให้มันกูก่อนไม่เอากุญแจก่อนได้
ต้องออกพร้อมกันนะเว้ย แล้วค่อยออกพร้อมกัน
ไม่ warp นะด่านนี้ไม่
ไหม
warp นะ
อันนี้วาร์ปคือเราต้องออกพร้อมกันเว้ย มามา
ตัวไหนมันเดินไล่มึงอ่ะ
จำไม่ได้เหมือนกันอะ
ไอตัวสีขาวอ่ะ
กูรูปปั้น
ตัวสีขาวคอยืดอ่ะไอยืดอ่ะยืดอ่ะ
ยืดขึ้นมา อ้าว
โอ้ย
มาวินแนวเกิดตานะวะเฮ้ย
ไอเหี้ยมันมีแบบปรับกราฟิกเป็นภาพการ์ตูนไหมวะแม่งแหลกชิบหายเลย
มันก็หมดความน่ากลัวดีเฮีย
มันก็จะน่ารักแทน
สวัสดีครับผมคือผีผู้น่ารักว้าว
หมอปลามามาดู
ที่มันไม่ใช่ผีไทยเนี่ยว่ะ
เรียกมาดับเชี่ยอะไรหมอปลาก่อนครับ
ไปเรียกหมอ
ไอ้เหี้ย
เอามาทุบไหม
บรรยากาศความน่ากลัวกูให้สิบคะแนนเลยเวน
ตัวนี้เปล่าวะ
ถ้ามันกว้างๆหน่อยอย่างนี้ก็คงดีนะมันก็กูก็โอเคอะไอ้เหี้ยผีวิ่งไล่มากูก็หนีดิ
ตามกูหมดเลยพวกเหี้ย
เฮ้ย ทำไมกูเห็นรูปปั้นขยับวะเหี้ยกูหลอนไอ้สัตว์
อะไร มึงเริ่มหลอนแล้วมึงเริ่มหลอนแล้วแต่ว่า
เหี้ย
ไม่ไม่เริ่มหลอนหรอกมีมันมีตัวขยับ
เฮ้ยทำไมเสียงงั้นน่ะ
นะมาวินดิ
เออว่าเราจะจ้องรูปปั้นวะนั่นเฮ เฮ้เฮ
มันจะใช้สูตร
ต้องทำเหี้ยอะไร
ห้ามขยับ
ไม่ใช่มันต้องนานๆนะจำ
ส่งรูปแบบมาหน่อยเพื่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงรูปปั้นมันมีที่รวมเลยเหรอมีรูปปั้นรวมเหรอ
เออ
แล้วทำไมมันต้องปั้นรูปปั้นวะ
กูลุกขึ้นมาอีก กูกูกูจะเดินตามแสงไฟแสงไฟคือสิ่งที่ปลอดภัยมั้งนะ
เฮีย
ไม่ได้ไป
เชี่ยนี่แม่งจะพากูไปหาผีโอ้รูปปั้นตัวบักเอกเลย
มาไม่เอา
jump scare มันมันจะมันจะโผล่ขึ้นมาเลย
ทุกคนนะคือตามกูมานะไอ้เหี้ยตามกูมานะตามไม่ทันนะไอ้เหี้ย
โอเค
เอส
แก๊สแก๊สแก๊สกูใส่เอฟเฟกต์ไทเลอร์วัน
ยียียีก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไต่เหี้ยนี่ลงมาก่อนไอ้สัส
ไต่ทำไมวะ
อยู่ไหนกันอ่ะ
อยู่ข้างล่างไอ้เหี้ย
เหี้ย ละไอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาวินไปแล้วตามแสงไฟไป
แก
โอ้ย
วิ่ง
กูเจอหิ่งห้อย
ขยับ
ตัวไอ้ทัวกูมาตรงนี้รอบนึงอ่ะไอ้เหี้ยมาวินมันกำลังโดดผีไล่กูดูกูเดินอยู่หลังผี
ไอ้สัตว์
กูเดินหลังผีแล้วแม่งก็หันมาหากูเฉยเลย
วิ่งตรงนู้น ผีอาจจะไม่ถึง ผีมีผีมีผี เอากูมีผี
อุ้ยไอ้เหี้ย
โดนกูโดน
ไอ้เหี้ยกูโดนยันแม่
เราต้องเริ่มใหม่นะมันไม่ warp นะ
เอ้า
อ้าว
ไอ้เหี้ยไปไปเริ่มใหม่
รอรอ
อย่าพูด
คุยกับ farmer ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ย มึงผิดทาง <laughs> มึงผิดทางไอ้สัส
อันนี้มันโล
ตามตามกูมาตามกูมาตามกูมากูขอ
ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่มีตะเกียงเย็นแม่กูมองไม่เห็นเนี่ย
ความ
เปิดประตูรอละ
ความความจำกูล้ำเลิศตามกูมาตามกูมา
อ๋อนี่ไง แล้วก็ลงไปใช่ไหม
อยู่ประตูเนี่ย
เรื่องวันนี้
เห็นรอเพื่อนก่อน
ไป let's go
ใส่เกียร์หมา
ทางไหนวะอย่า
ไอ้นี่เรียนอีกปะ บอกแล้ววิชาไต่เขา
มันสองคนแม่งไม่โดนวะแล้วกูโดนผีเย็ดแม่แล้วเดินไกลเลยไอสัตว์
ก็กูวิ่งอ้อมผีไง
กู เมื่อกี้กูกับมึงอะเพื่อน
เดินหลังผีไม่ได้กูก็บอกแล้ว
เออ แม่งกูว่ากูก็วิ่งแล้วนะ
นี่เชียร์เลย
ไม่เป็นไรเพื่อนมึงเห็นกูเป็นผีเหรอ
ตามกูมา ตามกู
มึงไม่เห็นกูเหรอเพื่อน
อยู่หน้า
กูมากับเพื่อนแล้วกูหมดไอ้เหี้ยมันมืดอ่ะไอ้เหี้ยแล้วกูมองไม่เห็นตัวเหี้ยเลยเลย
ตามกูตามแสงไฟไปก่อนนะ
เออตามแสงไฟไป ตามแสงไฟไปนี่
หลายสายอ่ะ
ที่กูไม่
ถ้าให้ให้กูเดานะถ้าเราอยู่ความมืดนานๆไอ้เหี้ยผีแม่งจะมา
อะบอล
ให้กูเดา
ไม่มัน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 ยืนอยู่ตรงทางออกอยู่แล้วเว้ย
กล่องไหน
แล้วจะโดนแล้วกูจะโดนอีกครั้งไหมเนี่ย
กูรู้แล้วมันอยู่ไหนกูรู้แล้วมันอยู่ไหน
มันอยู่ทางกล่อง
โดนไหนอ่ะ
กล่องตรง
อยู่ทางซ้ายเว้ยถ้าเกิดพวกมึงเดินมาถึงตรงประมาณหนึ่งแล้วมันจะเดินออกมา
ใช่ใช่ใช่มันอยู่ทางซ้ายคือหุ่นแถวนี้มันเยอะมากเว้ย วิ่งเดี๋ยวกูลองวิ่งไปหาพวกมันดูนะชิบหายแล้วเอาก่อน
ไม่ไปอ่ะกูไม่ไปอ่ะเถอะ
ตัวตัวมาเร็วๆตัว
กูไม่
นะมาแล้ว
กู
ไม่ไปไม่ไป
ตัวเร็วๆเดินเดินนำ
กีด
ไปไหนต่อวะ
เต้นรอไว้เพื่อน
เดินนำ
ไปไหนต่อ
ไม่รู้
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ไม่ได้เลย
เอ้ยไม่ไม่ไม่ตอนนั้นกูไม่เห็นไฟโอเคมาแล้วก็วิ่งไปเลยอู้
วิ่งไหม
ไอ้เหี้ยเจอผีอีกแล้วแม่ง
วิ่งแบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยววิ่งอย่างตายเลย
โอ้โหแล้วกูเดินคนเดียวไอสัตว์
ไม่เวฟรอดไอ้
<coughs>
เฮ้ยตากล้องตากล้อง
ไอ้เหี้ย
แต่ก็
ก็จะเข้าไปแล้ว
ก็ต้องตายก่อน
ไอสัตว์แล้วกูไปคนเดียวเออจำไว้นะไอเกมเหี้ยนี่กูกด dislike แม่งเลย ทุกคนครับอย่าลืมที่จะไป report แบบนี้นะครับทุกคนเนื่องจากว่าน่ากลัวกูเอาไว้ให้สิบเลยแล้วก็ความกวนตีนกูให้ร้อยเลยเหี้ยแม่ง อ่ะแล้วถ้ากูไปทางขวานี่มันจะเกิดอะไรขึ้นวะ
ทางขวากูไม่รู้กูไม่เคยไป
ก็ตายดิ
อาจจะตายนะ
เฮ้ยอาจจะตายน่าอาจจะตุยได้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปจากกู
กูไม่เคยไป จะตุยนะครับทุกคนระวังด้วยนะครับนี่มันเกมดีมากเลยที่ให้ตากล้องตายตลอดเวลา
ตัด
ใช่
หน้ามัน
กูตายทุกกูตายทุกรอบเลยยันแม่เหี้ยกูยิ่งกลัวผีอยู่ไอสัตว์หนุนข่าวไม่ถูกใจการกระทำของคุณ
ว่าแล้ว
เออมึงต้องเป็นอาจารย์โกโจ
เปิดมูเกนเปิดมูเกนใส่ผีอ่ะ
วิ่งเดียวเลย
ผีแม่งหลอกมูเกนไม่เข้าเจาะมูเกนไม่เข้า
ตัวมึงมาถึงมึงถึงไหนไรไหนตัว
เหี้ย กูก็ถึงที่ไหนไม่รู้ไอ้เหี้ย ถึงรูปปั้นใหญ่ละกูถึงรูปปั้นใหญ่
วิน มาวินเรารู้ชื่อผีละ
เนี่ยเนี่ยกูจะกูจะใกล้ถึงตรงที่มีผีละ
ชื่อละ อีชื่อรัตทุย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ตัวตัว มึงอย่าโดนรอบสี่ใช่ไหมเพื่อนระวังโดนรอบสี่นะ รอบสี่จะแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าแต่ฟ้าทำไมทำไมมันสีม่วง
โอเค กูไปแล้วฮึบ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 ผีผีผีเหี้ยเหี้ยเหี้ย
อ๋อ เออไอ้คิดว่าตามตาม
โอ้ยคิดถึงจริงๆที่กูได้อยู่เพื่อนๆที่กูจะได้อยู่กับเพื่อนๆในเออกูตกใจหมดไอ้เหี้ยไอ้มาวินแม่งก็วิ่งไม่สนใครเลยตามมาวินแป๊บ
ตามมาวินนะนะประเด็นตอนแรกอ่ะ
เหี้ยมีผีอีกแน่เลยกูดูทรงแล้วโอ้กูกูค้างกูค้างอยู่นี่ได้ปะวะอุ้ยอุ้ยมีชั้นใต้ดินด้วย
แค่ขวาซ้ายอัพปี
เฮ้ยเราไปทางซ้ายเราไปทางขวาปะเออไปทางซ้ายก็ได้
ขวาดีกว่า
ไม่มาแล้วจ้ะ
โอ้ยมีประตูลับด้วยอ่ะกูเข้าไปเอ้าไม่มีอะไรเลย
โอ้ย
เอานี่ไงนี่ไงได้แล้วเออเอาแล้วกูเอากุญแจมาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันต้องฮะแต่เรามีสี่ผีหนึ่งโอ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยรูอะไรวะแม่งเอ้ยอุ้ยมีคนล้มเหี้ยโง่เขาลิฟต์เขาลิฟต์เอามึงขึ้นลิฟต์สิไอ้มิกขึ้นลิฟต์ก่อนเอาแล้วกูไม่ไปอ่ะเอาแล้วมันเป็นไปให้กูอ่ะอ๋อไปละไอ้มิกมึงมึงเข้ามาลิฟต์นะเพื่อนมันจะระวับมึงไปทีละคนไม่ร่วงลงมากูเข้าประตูบ้านได้ไหมวะอุ้ยเสียงดีดกีตาร์ผู้หญิง
โนวาแกแก
แกสแกสแกอะไรดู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 แกสแกสแกดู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 ว่ากูมาถูกทางไหม
กูไปฝึกสู้ดีกว่า
ไม่มีสิทธิ์ได้ไล่เลย
อุ้ยอุ้ยเฮียโอ้ตกใจคิดแม่แม่งกูได้ยินเสียงเฮ้ยวับไปสิวับไปสิเฮียเดี๋ยวผีก็มายินแม่วับกูวับกูเร็วๆวับกูเร็ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยผีเดี๋ยวก็มา
ไม่ไม่มึงมาดูนี่
ๆโอ้ Google Map ว่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
กูเกลียดกูเกลียดฉากที่ผีวิ่งไล่ที่สุดแหละไอ้เหี้ยผีวิ่งไล่กูเนี่ยแม่งแบบเป็นจุดอ่อนกูเลย
โอเคทุกคนแยกแยกทางกันไปหาทางออกอะทางออกมีแค่ทางเดียวเราต้องแยกกันฮะเรา ต้องแยกกันไปหาเว้ยเพราะว่าเขากดอะเขาเขากดจะมาขับอะไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอ่ะ
แยก
แยกกันไปคนละทางเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้เว็บมึงไปกับทัวร์กูไปกับบิ๊กโอเคไหม
ไอเว็บอยู่ไหนล่ะไอเหี้ยกูกูไม่เห็นไอเว็บเนี่ย
ทัวร์ทัวร์ กูกูอยู่นี่
อยู่หน้ามึงอยู่หน้ามึงบิ๊ก
ตัวแม่งโลกจังวะไอ้สัตว์ ทัวร์มึงอยู่ไหน
บิ๊กมา
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้โอ้
อันนี้เจอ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 ไป
<coughs>
เอ้ยเหี้ย
มันจะไม่เจอผีใช่ไหม
แล้วมันจะมีผีไหมเนี่ย
อีดิเขากดบ้านพ่อมวยผีเช็คในเกมผีเขากดไม่ไอ้บิ๊กโอเคมิกกี้มึงไปกับทัวร์แล้วกูได้ไปคนเดียวไอ้เหี้ย แล้ว
อยู่ทางไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วมาวินก็จะเจอทางออกคนเดียวกูดูทรงแล้ว
ไม่กูอ่านแมปมาแล้วกูรู้ทางออกแล้วตอนนี้แต่กูหามาวินไม่เจอ
ฮะ เอากูไม่ได้อ่านแมปไว้
มึงไม่อ่านแมปวะ
อุ้ยเหี้ยมาเฮ้ยผี
ไอ้มึงอยู่ไหนมึงรอกูด้วย
ไอ้ตัวไอ้ตัวผีไล่ผีไล่
เออเหี้ยกูเห็นผีไล่กูแล้ว
ว่ามึง
นี่ครับผี ไปแล้วไป ไอ้ผีผีมันไล่มึงแต่ไม่ไล่เวฟอ่ะ
ไล่ไล่บักเวฟมันฆ่าบักเวฟไปแล้วเหี้ย เฮ้ยวิ่งเร็วๆดิเหี้ย จุก
โอ้ยล่อผีมากู
<laughs> มิกผี มิกทางนั้นมีผีเหี้ยไอ้เหี้ยตามมิกไปดีกว่า
อ่า โอ้ต่อผีมา ขอตามเช็ค
มิกไปไหนวะ
มีใครตายบ้าง
เอามิกตรงนั้นไม่ใช่ทางออกมึงเหรอ
มาชา
เหี้ยกูเริ่มแหลกแล้วว่ะ
ทางออก
เกมผีก็
ผีมาผีมาไอ้เหี้ยวะผีมา
อุ้ยเหี้ยผี ผี ผีไอ้เหี้ยผี อุ้ยเหี้ยเหี้ยกู ไอ้เหี้ยนี่แม่งคนตีนยัดมากผีส้นตีน
ผีอะไรวะ
<coughs>
มิกกูเห็นมึงไล่มิกกูเห็นมึงละมิกร้องกูร้องกูด้วย
อ่ะเดี๋ยวกูต้องตรงเลี้ยวตรงเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้ โอ้แล้วกูจะรู้ทางออกมึงไหมเนี่ยเอ๊ะกูตามกูตามมันแล้วกัน อ๋อหรือว่ากูต้องกูต้องไปตรงที่มันมีป่าเถาวัลย์ธรรมชาติวะ
ธรรมชาติอะไรวะ
มันมันจะมีป่าไง แต่กูว่ากูแต่กูว่ามันต้องผ่านดงผีแน่เลย
ไอ้พี่เก็บ stamina ไว้บ้างนะเว้ยเฮียอย่าเอาแต่วิ่งนะ
เอาไว้ค่อยวิ่งตอนเจอผีไว้พวกเรา
มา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 เป็นผีเนาะ
กูเจอผีและไอสัตว์โอ้ผีมันวิ่งไล่เพื่อน เฮียวิ่งเร็วๆสิ มึงวิ่งเร็วๆเฮีย
เราอยู่ตรงไหนนะเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เราอยู่ตรงใกล้ทางออกแล้วเว้ยเราใกล้ทางออกเว้ย
ออกมาอยู่ทางไหนวะ
เอาเนี่ย
ออกอยู่ทาง ขวา
ถ้าผีมาตรงเนี้ยกูว่ายังไงกูก็ไม่กูก็ออกกูของกินแน่ๆ
แล้วกูจะออกยังไงอะ
ครับ ก็เดินก็เดินเข้า มันเป็นอันนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้วมั้ง
ไปรู้เลยไม่ทำ
แล้วกูจะออกยังไงกูมากูมาถึงที่ที่ที่ทางออกแล้วอะ
เข้าลิฟต์เลยเข้าลิฟต์เลย
ไม่มีลิฟต์ไอ้เหี้ยแสดงกูมาผิด
แต่ตัวเอ้า มึงไปไหนแล้วเนี่ย
กูมาผิดไอ้เหี้ย โอเคกูเจอผีโอเคกูเจอผี
ไอ้ไอ้ไอ้ครูสั่งอะไรวะ
โอเคกูเจอผี speedrun แบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
โอเคจุก
ทำไมทำไม น่าจะสร้างห้อง วันนั่นเนี่ยโอ้สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีครับพี่ชาย
จุกคิงอุ้ยเหี้ยมาวินมาวินมาวิน
วาร์ปได้นะลืมบอกแม่งดักทางออก
เออ
กูไม่เห็นมาวินว่ามาวินอยู่ไหนอ่ะ
อีกว่าไอ้นี่ ใช่ไหม นิกนิก ไอ้นิก นี่หานี่
เอาเหี้ยมาวินเพิ่งโดนผีไอ้สัส
ตามแล้วตามมาเร็วตามมาเร็ว
เกลียดเกม
ตอนนี้ตรง
ใครบอกโซโล่สี่ chapter ได้อะ
เออ ใครบอกโชว์โซโล่สี่ chapter วะ
เอ้ยกูไม่เล่นเลย
คลิปตอนนี้กระตุกมากเลย คนดูไม่หมดสนุกแล้ว
อ่า
คนดูบอกกูหมดความกลัวผีแล้วเพื่อน กูแม่งโดนเพื่อนกูแม่งโดนผีกัด ไอ้เหี้ยเพื่อนกูโดนผีกัด
เดี๋ยวอันนี้อันนี้ใช่ลิฟต์เดียว
เนี่ย รีบแล้วเจอรีบแล้วเจอรีบแล้ว
ที่ไหนวะ
เจอรีบไปพวกเราต้องคามุย อ่า
อันนี้มันลิฟต์เดิมหรือเปล่า
ไอ้ถ้ารีบเดิมมันจะมีอันนั้นมันจะมีป้าย
นี่ไงป้าย ป้ายอะไรป้าย
มึงหลงปะน่ะ
ที่หายกูกลับมาทางเดิมแล้ว
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
เดี๋ยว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 เมื่อกี้ผีสองตัววิ่งผ่าน
ไม่ใช่วิ่งผ่านกูเหรอ
พวกมันต้องไล่ใครต้อง
ตัวตอนเนี้ยประเด็นอ่ะ
มันต้องไล่กูแน่
ไล่กูละไล่กูละอย่าไล่ ว่าหันไล่
ไหนเว็บ
ตามมาตามมาไม่ใช่ใช่
โอ้โหกูติดอยู่วงกตตรงนี้นับสิบปีแล้ว อุ้ยกูเจอลิฟต์ กูเจอลิฟต์กูเจอลิฟต์
เข้าเลยเข้าเลย
เปล่า
โอ้เฮียเจอลิฟต์แล้วไอ้สัตว์ กูจะกูจะอยู่แต่ในลิฟต์เนี่ยไอ้เฮีย
เข้าไปเลยเหี้ย รอเหรอ
มันจะ warp
แล้ว
เออเฮีย
เออหนึ่งได้
เอ้าเฮียสามแล้วเอ้ามันมีกี่อันเนี่ย
ใครใครออกได้ใครออกได้ใครออกได้
มันมีกี่อันเนี่ยไอ้เฮีย
ได้
มันมีแค่สองสามอันเกินนี้มั้ง
กูเป็น
เอาแล้วมึงเล่นมาจริงปะเนี่ยนี่ไง you managed to escape hotel and the also your tongue อันนี้คือจบแล้วเหรอ
เย่เย่เย่
วัด
โอ้ รอ
ภาษาอังกฤษของยูทูบเบอร์ว่ะ
เอ้า เพื่อนกูก็ตามมา
ไม่ได้ด้วย ได้
เอ้าไม่มีวิ่งว่ะ
ร้อนจังอ่ะ
วิ่งไม่ได้เหรอ
Where am I ฉันอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหนอะเพื่อน
แอมไอ
อุ้ยพี่ โอ้โอ้อุ้ย
แม่ อิมพีเรียลพาเลซ
เรียกพาเลท
คืออะไรอ่ะพอเลย
ว้าว
เอาเลยเพื่อนไม่ตามตามกูมาล่ะ
โรงแรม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 
กูไม่ไปนะ
กิน
เฮ้ยเฮ้ยผ่านแล้วไอ้เหี้ย
เจอกัน
เออ
เชี่ยแม่ง
โอ้โห
ที่ไม่พูดขึ้นยัง ยัง
ขึ้นขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นะ
ไอ้เหี้ยจบแล้ว
เนี่ย โอเคก่อนก่อนจะ
อ๋อ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ทุกคนด้วยนะครับ
นี่ครับอะไรครับ
ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาเล่นเกมกับผมนะเหี้ยแม่งกูผีชิบหายเลยกูโดนหลอกตลอด โอเค ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ
ถ้าอยากจะพูดก็คือ กูอยากได้แหละแต่ว่าคือถ้าถ้าไม่บอกมามันไม่หนุกเว้ยเฮียแค่นั้นแหละ
มันมีกี่ chapter วะ
เออ
สี่ฮะ
ถ้าถ้าผลตอบรับดีเดี๋ยวผมจะไปเล่น chapter ที่สองนะครับ
แล้วทำไมเราจบแค่ chapter หนึ่ง
โอ้ chapter นี้แบบ แค่นี้ก็น่ากลัวแล้วไอ้เหี้ย เออโอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ
เจ้าของทำแบบเดี๋ยวเขาสร้างสรรค์
ภาพ
จูมัว
ผมคือใครก็ไม่รู้มาแต่กูไปอยู่ครอบครัวโผล่ช่องใครที่ไหนแม่งช่องนั้นแม่งหายตลอดเลยเฮียแม่งก็คิดเดียวอ่ะ
จริงเหรอวะ ไอ้เหี้ยโอเค โอเค ขอบใจมากทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บๆ น่ากลัวชิบหาย
Controlei minha pita solteira porque ela pisou no meu whisky. Pisa no meu coração, cê não pisa no boot, senão pro bicho. Peguei um Jordan na placa.